สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ช่วงแรกจะไปคุยถึง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเมืองทองนะครับ เตรียมจะดึงเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสกลับมาจากการท่าเรือ เพราะว่ามีทีมจากเจลีกสนใจ เป็นข่าวที่ค่อนข้างฮือฮาอย่างมาก อย่างที่ทราบว่าสัญญาของเมืองทองกับเฮเบอร์ตี้นะครับกำลังจะหมดลงในช่วงปลายปีนี้ แล้วก็เช่นเดียวกับสัญญายืมตัวของการท่าเรือทำให้เฮเบอร์ตี้ตอนนี้เนี่ยสามารถคุยและเจรจากับทีมอื่นได้ แต่เรื่องของเจลีกเรื่องของการดึงกลับมาเมืองทองเนี่ยวันนี้ทางเมืองทองได้ออกมาเผยแล้วนะครับ เป็นทางพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับผู้อำนวยการสโมสร SCG เมืองทอง ได้เผยผ่านเพจพี่วีบางประกงกับข่าวลือที่ว่าเมืองทองจะดึงเฮเบอร์ตี้กลับมาจริงไหม ซึ่งทางเมืองทองบอกว่าเรื่องนี้เมืองทองไม่เคยทราบมาก่อน และยืนยันว่าตอนนี้เมืองทองเคารพสัญญาของการท่าเรือที่ยืมเฮเบอร์ตี้ไปเสมอแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของสโมสรเจลีกที่ติดต่อเข้ามาก็ไม่มีนะครับ โดยพี่เป้บอกว่าเรื่องนี้ที่ออกมาคงเป็นเพราะเอเย่นปล่อยข่าวซะมากกว่า เพราะเฮเบอร์ตี้สัญญากำลังจะหมดกับเมืองทองและการท่าเรือในช่วงปลายปีนี้ เลยต้องหาต้นสังกัดใหม่เตรียมไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าจะกลับมาเมืองทองเนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงอย่างมาก และต้องบอกว่าเมืองทองเนี่ยเขาไม่ได้มีแผนในการที่จะเอาเฮเบอร์ตี้กลับมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคงจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าถามว่าอยู่การท่าเรือต่อไหมคราวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ของการท่าเรือคุยกับเฮเบอร์ตี้ว่าจะขยายสัญญาต่อไปขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของเฮเบอร์ตี้ก็สรุปแล้วว่าเมืองทองไม่มีแผนดึงเฮเบอร์ตี้กลับมา และอยู่ที่การท่าเรือว่าจะคุยกับนักเตะยังไง ว่าจะขยายสัญญาจนจบฤดูกาลหรือจะปล่อยให้จบในช่วงเลก 2 อยู่ที่การท่าเรือเท่านั้นนะครับ ขณะที่เรื่องของ SCG เมืองทองนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาเก็บตัวฝึกซ้อมอีกครั้งวันที่ 28 มิถุนายน ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะมีข่าวดีเรื่องของนักเตะใหม่ในช่วงปลายเดือนนี้ โอ้โห แฟนบอลเมืองทองก็รอติดตามนะครับ ขณะที่เรื่องของเฮเบอร์ตี้ย้อนกลับมาพูดอีกครั้ง ในมุมมองส่วนตัวของผม ผมคิดว่าการท่าเรือน่าจะเก็บเฮเบอร์ตี้ใช้งานจนจบฤดูกาลนี้นะครับ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปล่อย เพราะเฮเบอร์ตี้อย่างที่ทราบกันอยู่ครับ คุณภาพเขาดีขนาดไหน เขากระหายอยากเป็นแชมป์ไทยลีก เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองคือนักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดในศึกฟุตบอลไทยลีกอย่างที่เขาเคยออกมาพูด เพราะฉะนั้นการท่าเรือกับเฮเบอร์ตี้เป้าหมายมันตรงกันนะครับและอีกอย่างถ้าจะปล่อยเฮเบอร์ตี้ตอนนี้ไปเนี่ยที่มีข่าวว่าทีมเจลีกระดับกลางสนใจเนี่ยทีมเจลีกก็ ผมมองว่าถ้าไปเจลีกเฮเบอร์ตี้ต้องได้ค่าเหนื่อย มากกว่าที่ไทยพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอยู่กับการท่าเรือนะครับนอกจากว่าการท่าเรือไปหานักเตะที่มีฝีเท้าดีกว่าเฮเบอร์ตี้มาดีกว่าเฮเบอร์ตี้ตอนนี้เข้ามาแล้วเล่นได้เลยผมก็มองว่าคงเป็นดิเอโก้หลุยส์ซานโตซึ่งมันก็ยังเป็นไปได้ยากอยู่เพราะดิเอโก้ก็มีข่าวกับ BG แต่สำหรับการท่าเรือมันก็เป็นไปได้แต่มุมมองสำหรับผมเฮเบอร์ตี้เขาลงตัวกับการท่าเรืออยู่แล้วครับเป้าหมายอยากเป็นแชมป์เหมือนกันผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ด้วยกันทั้งคู่และคิดว่าเฮเบอร์ตี้ก็น่าจะอยู่กับการท่าเรือต่อไปในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับแต่ถ้าว่าตลาดนักเตะในเมืองไทยอย่างที่ทราบครับมันสามารถพลิกล็อกได้ตลอดเพราะฉะนั้นก็จับตาดีลนี้ดีๆแล้วกันอาจจะมีการโยกย้ายอะไรต่างๆแต่มันยังไม่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าเฮเบอร์ตี้ยังคงเป็นกำลังหลักของการท่าเรืออยู่ในตอนนี้นะครับอ่ะเรื่องของเฮเบอร์ตี้เมืองทองและการท่าเรือไปแล้ว ขยับไปดูเรื่องของสมุทรปราการซิตี้กันหน่อยนะครับเป็นอีกทีมที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์วันนี้ครับได้ทำการเปิดตัวจักริดลาภตระกูลนะครับปีกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจาก BG มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้นะครับจักริดลาภตระกูลเนี่ยเพิ่งแยกทางกับ BG กันไปแบบช็อกแฟนบอล BG พอสมควรและล่าสุดก็ตกเป็นข่าวกับ True Bangkok เทโรที่มีเกี่ยวพันกันแต่สุดท้ายไปเปิดตัวกับ BG นะครับพร้อมกับใส่เสื้อเบอร์ 10 ซึ่งเป็นเบอร์ที่มาแทนที่เปโดจูเนียร์ที่ไม่อยู่กับทีมแล้วนะครับก็น่าสนใจสำหรับจักริดลาภตระกูลนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีโปรไฟล์ดีพอสมควรเล่นกับอ่างทองเล่นกับ BG และเคยไปเล่นในเจลีก 2 กับทีมโตกุชิมะวอติกด้วย เท่ากับว่าสมุทรปราการซิตี้เนี่ยมีนักเตะที่มีสายสปีด 99 เพียบนะครับเจริญศักดิ์วงกรพิชาอุทาและยังมีจักริดลาภตระกูลไปเสริมอีกน่ากลัวเหมือนกันนะครับผมมองว่านักเตะคนนี้มีของมีความสามารถเฉพาะตัวปรับเรื่องของทัศนคติการเล่นนิดหน่อยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกำลังหลักของสมุทรปราการซิตี้ได้ไม่ยากนะครับขยับไปต่ออีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องนี้ผมเอามาสั้นๆแล้วกันเป็นทางโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลนะครับเขาได้เผยผ่านรายการฟุตบอลไทยวาไรตี้คือพี่โยพี่ตามก็ถามไปว่า ถ้าเกิด คิดว่าทีมจะมาซื้อวรชิตหรือจะขายวรชิตเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่โค้ชเฮงก็บอกว่า เขาบอกว่า ถ้าเกิดทีมไหนจะมาซื้อวรชิตและมีคนถามว่าวรชิตราคาเท่าไหร่เนี่ยโค้ชเฮงบอกว่าคือความเร็วความแข็งแกร่งเนี่ยต้องถูกตัดไป 20% สมมุติว่าถ้าเกิดจะขายวรชิตหรือว่าวรชิตจะมีค่าตัวเท่าไหร่โค้ชเฮงบอกว่า 40-50 ล้านนะครับแล้วก็มีคนที่แพงกว่าเจ้ายิมวรชิตคือกฤษดากาแมนด้วยอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชเฮงนะครับที่เอามาพูดกันก็ติดตามแต่ 40-50 ล้านเนี่ยผมมองว่ามันก็ราคาค่อนข้างสูงอย่างมากนะครับกับนักเตะไทยคนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โค้ชเฮงเขาออกมาแสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะครับก็ต้องเคารพความคิดเห็นส่วนตัวของเขาและกันประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยนะครับอย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมกันได้นะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ